คันเลย
Yeah.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลก มื้อนี้กามาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องไปย่างออกกำลังกายเนาะตอนนี้ก็2 ทุ่มละ พอดีเด็กน้อยบ่มานำล่ะแมทธิวกับเจสสิก้าบ่ได้มา อยู่เฮียนอยู่เฮียนมาย่างนำรอบหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง มากันสองคน Church เขาเจ้า อยู่กันแบบเงียบสงบพี่น้อง ก็สิมาเว้าเรื่องถนนให้ฟังพี่น้อง ตั้งแต่ข่อยมาอยู่อังกฤษเนาะ8 ปี ข่อยกะ เห็นเขาเฮ็ดถนนอยู่ ทางที่ข่อยอยู่นะหมู่บ้านที่ข่อยอยู่นะประมาณสองเถื่อหรือสามเถื่อนี่ล่ะ เขาเฮ็ดถนนเนาะเขาเฮ็ดถนนนี่พี่น้อง เขาสิเฮ็ดจั่งใดเพราะเขาสิมาบดถนนตัวเก่านี่ให้มันมุ่นๆน่ะนะพี่น้อง พอบดถนนให้มันมุ่นๆแล้ว มาบ่ วันนี้เขาก็สิลาดยางบักตอย ลาดยางบักตอยแล้วเขาก็สิเอาหินคลุกกันนะพี่น้อง เอาหินคลุกมา
What's that building then?
Where?
Oh, is that the back of the pub, is it?
Yeah.
It's another building though, isn't it? Different, separate.
Yeah, different. สวยเนาะ
What is it?
This house I think.
Country Inn and Restaurant. Oh, it's still the same, huh?
Same restaurant บ่
Yeah.
Really? It could big เนาะ You sure different different?
No, it is the same.
Different.
It's all the same.
Oh. What is that? The parking ฮะ Customer parking บ่
I think so.
พามาเลาะอีกแล้วเด้มื้อนี้ อ๋อนั่นล่ะล่ะเขาก็เอาหินคลุกเทพี่น้อง เอาหินเม็ดน้อยๆนั่นเท เทแล้วรถก็แล่นไปแล่นมาแรกๆก็สิหินหลายๆ I wanna go that side อันนี้
Okay.
เอาไปเอามาก็สิเป็นแบบจั่งซี้พี่น้อง
Somebody's doing something nice there, the front garden.
อือฮึ
<coughs>
What the garden บ่
Yeah.
Garden shed อุ้ยหนาว วันนี้หนาวหนาวพี่น้อง
You put your hood up, darling, if you have time.
อืม
That's all new, isn't it?
Yeah.
Not seen that before.
Here they grow pumpkin here before.
Uh-huh.
If you put you see that one? If you put in a the cat poo, they cover the cat not poo here.
Yeah. Yeah, but the cat will just pour it and still have a poo in there.
You think?
Well, they pooed on the lawn. They cut everywhere else is they're too lazy to go somewhere else, yeah.
Because they pay they poo in that garden a long time.
Alright.
When I came first, I see a lot.
Really? Uh,
ต้นไม้ใหญ่บ่พี่น้อง แต่มันยังอยู่สูงๆอยู่พุ่น มื้อนี้มื้อเช้านี่ ครึ้มครึ้มก็นึกว่าสิบ่แดดเด้สวยมากจังแดด อันนี้เป็นบ้านฟาร์มพี่น้อง เจ้าของฟาร์ม Somebody try to make here look nice เนาะ
Mm-hmm.
Allow here มาทางใหม่เลยพี่น้องมื้อนี้ มองท้องฟ้า ท้องฟ้ายามแมลง ผลท้องใหม่ โอ้ยถือแดดแล้วมีแห้งพี่น้องเอ้ย มีแห้งยาวๆโอ้ Andy is a big company or what?
Fine, isn't it?
Yeah, it's a look how many work in the farm?
Lots of ideas, yeah.
Yeah.
That'll be all right.
ฟาร์มนี่ใหญ่แห้งพี่น้อง ตะเวนอยู่ตั้งสูงอยู่8 โมง2 ทุ่ม They have walk path around here นั่น พี่น้องบ่อีเกิงโอ้ยพระจันทร์งามบ่ ย่างไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านข่อย บรรยากาศเลิศเรือ perfect มองนี่นะ มองหันมันเป็นโล่งๆพี่น้องถนนเขานี่เนาะ เขาสิบ่ ขึ้นหลายกว่านี้เด้พี่น้อง เขาสิบ่ขึ้นหลายกว่านี้เลย เขาสิซ้ำนี่ล่ะ สิซ้ำนี่เห็นบ่อันนี้ถนนเขาก็เฮ็ดใหม่ๆเลยนี่ เขาก็สิซ้ำนี่ เขาสิบ่เฮ็ดสูงขึ้นไปเรื่อยคือเมืองไทยเฮานะ ก็สังเกตเบิ่งอยู่เมืองไทยนี่ ถนนสิสูงกว่า พื้นเฮานะหม้องใดมันเป็นโลมสิเขาก็เป็นโลมไว้เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ วันนี้ เมืองไทยเฮาเนาะอันนี้บ่ได้เปรียบเทียบเด้อว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆพี่น้องเฮือนข่อยนั่น ตั้งแต่ข่อยอยู่มาเนาะตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยแม่ข่อยก็ถมขึ้นมาเรื่อยถมขึ้นมาเรื่อย แต่ประมาณ150เซนแล้วล่ะคือปาน แบบถมขึ้นมาเรื่อยนะพี่น้อง เวลาเขาเฮ็ดถนนยามใดเขาก็ถมขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจังซี่นะ ถนนมันก็สูงกว่าเฮือนคนบัดนี้เฮือนคนที่อยู่ต่ำๆมันก็น้ำท่วมอะนะพี่น้องผู้ใดมีเงินก็ดีไปเฮ็ดเฮือนสูงขึ้น ผู้ใดบ่มีเฮือนไอ้บ่มีเงินก็ น้ำก็ไหลเข้าเฮือนเบิดจังซี่แหมพี่น้อง มันก็เป็นอีหยังที่น่าไปคิดอะนะ นี่หมองนี้เขาสิเป็นหมองหลุมฝังศพอีกหมองหนึ่งพี่น้อง หมองนี้นะคนออกกำลังกายคือกันไปพุ่น โอ้นก ดอกอันนี้มันโลนเบิดล่ะยังแต่อันหมากมัน โอ้นั่นดิต้นไอ้ อิหยังล่ะนี่ นั่นต้นไอ้ฟักเสียนพี่น้องฟักเสียนฝรั่งหลายๆอยู่นี่ มองกระเต็มขี่ม้า Hi. What you want to go in ฮะ มองนี่พี่น้อง บางคนก็มานั่งพักผ่อน หย่อนใจ เนาะมองนี่นี่สนามท่วมพี่น้องมันโลมันต่ำเห็นบ่ ท่วมก็ท่วมอยู่นี่ละเธอแต่ว่าคัน โดนๆเนาะมีปีนี่ละที่มันท่วมแต่ก่อนแต่เก่าก็บ่ค่อยท่วมเนาะ บรรยากาศนี่มันแรงอีหยังโอ้นี่นี่คนจะไปเบิ่งว่า อันนี้ you see the white color over there? What is that? Yeah.
Gravel.
Gravel คืออะไร
I think so.
What is gravel?
Like little small stones.
อ๋อ อ่ะหินพี่น้อง I see walk past somewhere around here.
Oh, yeah, it's white sand, I think.
Really?
It's too
Really?
thin.
I can go look inside นี่อะไร
Okay.
มันไปเบิ่งพี่น้องก็เห็นมันกองจานผ่านอยู่อัน อยู่ไอ้ทางผุนนะทางไปอัน ขอสมมติเบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง อ๋อมันเป็นอีหยังนั่น อ๋อขี้หินขี้ดินคุกกันนะพี่น้อง ขี้ดินคุกอ๋อเขามาใส่เห็ดหยังคล้ายๆขี้ดินทรายแต่ว่ามันบ่แม่น มันเป็นไอ้แข็งกระแด เป็นขี้ดินกะ เป็นขี้ดินบ่พี่น้องบ่ฮู้คือกันเดือมมาบๆอยู่เออแปลกดีเขามาใส่เฮ็ดหยัง เป็นแร่ธาตุอาหารบ่จัก บ่ฮู้คือกันล่ะพี่น้องเมื่อเขาเอาใส่แปลกๆข้างหน้านี่ก็เป็นขี้ อันนี้ก็เป็นดินคุกอิหยังสักอย่างอาจจะเป็นแร่ธาตุดินนะพี่น้องเขาก็บ่ฮู้ว่าอีหยัง เบิ่งขี้ดินเขาเจ้า ขี้ดินเขาเจ้านี่สิเป็นหินบ่พี่น้องเขาเอามาใส่เด้เขาว่า ข้อยเห็นเขาเอาแบบว่าเอาบ้าน เวลาอีหยังดินอีหยังสินะเขาสิเอามา บางเทื่อก็เป็นอิฐจังซี่เนาะพี่น้องเป็นอิฐเป็นหยังจังซี่นะเขาเอามาใส่ ใส่ให้มันดินมีออกซิเจนหรือจั่งใดบ่จัก อันนี้ is guinea pig eat the grass a lot.
Yeah?
When I go back, I have to pick in from here, I think.
Yeah, get some choice pieces.
I think they better more than vegetable, the one we give them.
Handful. But like I said, they need the dry one in the diet, yeah?
You think?
That's what the stomach are made for.
Oh, bicycle, bicycle coming.
Really?
เขาเจ้าก็มาขี่จักรยานพี่น้อง
There's a public footpath ahead, you know?
Yeah, I see over there.
Yeah? Do you want to have a look?
Yeah.
Yeah.
พี่น้องเขาก็มาออกกำลังกายกัน มีจักรยานกันไปสี่คนเงินเขาว่ามีจักรยานพี่น้อง มีอยู่สองคัน มีของแมทธิวกับของข่อย People walk before.
I thought you were talking about the people on the bicycle.
Yeah.
Mm.
You think farm there people how, huh?
Shouldn't really walk anywhere unless there's a public footpath.
Okay.
Saying this,
Okay.
in case we get into trouble.
มากันสองคนเบิ่งหน้าข่อยเนาะเนาะพี่น้อง ดูหน้าข่อยแหน่ให้ท่านผู้ชมสิลืมข่อยว่าข่อยมีหน้าตาแนวใด <laughs> บ่หนาวบ่ใส่ส่งขาสั้น You not cold? You wear ส่งขาสั้น You short ฮะมึงรถมารถมานำด่าเขาทางนี้เป็นทางเกียนเนาะคันมันเปียกก็สิเปียกทางนี้เป็นทางเกียนนะพี่น้องเป็นทางนี้หน่อยทางฟ้ามั้งสินะ I see somebody walk there before. Road or what?
Which way?
There.
To the right.
โอ้นี่ไง They have sign over there. Go read.
Oh, really?
เออ
That's interesting.
อือฮึ What they say then? ให้ดอกไม้ทั้งสองข้างเลยพี่น้อง
Yeah.
Public อะไรนี่
Well, maybe we could go.
Bridge อะไรนะ Bridge อะไรนั่นอันนี้
Huh?
What they say? Bridge what?
Public bridleway.
Bistro. Where is bistro mean?
Ah, I'm not used to seeing a sign saying bridleway. Some
Just walk there then.
footpath, maybe.
เออ
Oh, we don't know how far it is.
Oh, that then. Oh, that one.
But I think we could come tomorrow night.
Walk that side then. Look.
Same again.
Huh.
That's another 2 nights of walking.
You think they far, huh?
Yeah. Yeah, my knees need a little bit of a rest.
Okay. We never been that side before.
Definitely not.
Just here then. You remember when we walked there? They have a path here. You remember when we stayed that with children that side?
Mm-hmm.
<coughs> Public อะไรเนี่ย เบิ่งข้างผีเขาเบิ่งของเขามีของนำเด้พี่น้อง
Yeah, that's quite good.
ของส่งน้ำ
Got a bit of water down there then, isn't there?
อืม
Not so sure about that one.
This is footpath.
As far as
Okay, if they find they can.
it's not doesn't look a very good path, does it?
There they have path here, anywhere turn here. Come on, we're not too late. Still have sunshine.
Yeah.
อืมพี่น้อง
You do understand what I'm saying, yes?
Yeah, I know. เพิ่นนั้นบ่เป็นตาย่างเพิ่นว่าย่านเจ้าของฟาร์มเขามาวางสิเนาะลางเทื่อเขาก็บ่อันนี้เป็นของฟาร์มแต่ว่าเขาเฮ็ดให้มันเป็นทางย่างออก
Is it?
กำลังกาย
Oh, that's interesting.
Look at that. Why they have big hole there?
Yeah, what's that? Burning something, huh?
Possible.
Before.
Peter Bo human.
So I don't understand that.
Here. They say come.
Oh yeah, there's two little signs there.
Really? There and here.
Yeah.
มึงพี่น้องสิพาไปไว้พาไป
Now
เออนี่มองนี่เป็นเขาบาหลีพี่น้องเป็น
this lead to the graveyard.
อืม Be careful here.
Cemetery. Cemetery. I told you it'd be crazy here, you know?
It's okay. We can go there. If you not go the same way, it's boring. You have to go different way.
Oh yes, there you go.
เพื่อสิอยากไปทางเก่าๆเนาะพี่น้อง
It's getting cold now.
นี่เลยโอ้ยอย่างงามแค่มีแค่ก็กินนี่พริกเอานะเบิ่งพี่ น้อง
Do what you like, yeah, why not?
โอ้ยเขียดตะเขียดอีหมูมีบ่
Have a go crackadoo. <laughs>
You wanna walk here or walk here?
It's up to you. I think it's quite safe here.
Walk, you walk there is safe ว่ะโอ้เบิ่งพี่น้องหญ้างามแฮง You wanna take here or not?
It's up to you.
Can you hold that one นะ
Yes. Very good.
Can you turn it off? I not turn it off.
Is it still live?
Yeah.
I didn't see the numbers move.
โอ้ ยมุมอันนี้สวยดีเนาะโอ้ยพี่น้องงามแฮงอันนี้หญ้าได้นี่ อันนี้หญ้าอันนี้จะเป็นเขาทางหน้าเขาพุ่นหมองนี้ก็ดินแตกคือเบิดเปิดชมบรรยากาศ พี่น้องหมองนี้เขาปลูกข้าว crop นะที่เขาเอาไปเฮ็ดซีเรียลน่ะนะพี่น้อง โอ้ว่าเขาเอิ่นข้าวบาหลีบ่เขาก็บ่แน่ใจแต่ว่าเขา น่าสิเป็นข้าวบาหลีนะพี่น้องข้าวสาลีบ่ crop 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 <laughs> เขาก็เอิ้นบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย นกครับ เออก็สิเว้าอันนี้ให้ฟังเนาะ ไอ้ คือจังประเทศอังกฤษนี่เนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนานี่มันกว้างเบิ่งพี่น้อง รอบหมู่บ้านข่อยไปคนละฝั่งเลยนี่หมู่บ้านนี่ไปฝั่งหนึ่งก่อนพูดไปฝั่งหนึ่งมื้อนี้ไปฝั่งหนึ่งพี่น้อง ถ้าผีก็เป็นแบบทุ่งไร่ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตา ข้ามไปถนนฝั่งผุนแม่นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดเด้พี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาไปเบิด หมู่บ้านก็น้อยๆเอาเจาะซ้ำเนี่ยพี่น้องเนาะเอาเจาะซ้ำเนี่ย หมู่บ้านอื่นก็อาจจะมีหมู่บ้านใหญ่กว่าหันอยู่แต่ว่าออกไปนอกไอ้หมู่บ้านก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดจังซี่เนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือสมัยตะกี้ เขาเจ้าก็สิเอาแต่ที่พวกเป็นที่ดินที่หยังให้พวกคุณนงคุณนางจังซี่นะพี่น้อง ให้พวกคุณนางคือเมืองไทยเฮาสมัยตะกี้น่ะดูแลจังซี่เนาะ ปานนี้มันก็ตกทอดลงมาจังซี่นะ คนสามัญ คนสามัญธรรมดาสิก็บ่ค่อยมีที่มีดินนอกสิจากว่าพวกที่เคยเป็น ขุนนางพวกที่เคย เป็นเจ้าเป็นนายมาก่อนจังซี่นะพี่น้อง มันบ่คือคนไทยเฮาจังซี่นะคนไทยเฮาดีอย่างหนึ่งคือ ไปแถวไปทางเอาเพราะเป็นเจ้าของเจ้าของได้จังซี่นะ แต่อยู่นี่บ่แม่นแนวนั้นเนาะเพราะว่าที่มันบ่ได้กว้างคือเมืองไทยนะ ส่วนมากก็เป็นของ คนมีเงินว่าซั่นซะพี่น้องสมัยตะกี้พวกคุณนงคุณนางจังซี่นะ ที่มันก็เลยไอ้บางที่ก็บางคนน่ะนะพี่น้องก็มีเป็น พันจังซี่เนาะ <laughs> เป็นพันเอเคอร์เป็น400เอเคอร์ เป็น300เอเคอร์จังซี่นะพี่น้องเป็นแบบคนหลายๆเลย มันก็เลย คนธรรมดาก็เลยบ่มีเงินสิซื้อจังซี่เนาะ แต่กี้คน ไอ้ ส่วนมากก็สิ เป็นลูกจ้างซะมากกว่าจังซี่เนาะเป็นลูกจ้างเป็น ไอ้คนหาเช้ากินค่ำจังซี่หรือว่า ผู้ใดเป็นเจ้าเป็นนายเขาก็เลี้ยงไว้แล้วก็คล้ายๆเป็นทาสบ้านเฮาน่ะพี่น้อง อันนี้เนาะ ประวัติย่อๆจะว่าคนธรรมดาบ่ค่อยสิได้มีที่คือบ้านเฮาเด้ คนมานอกบ้านเฮาอะส่วนมากสิมีที่มีทางจะว่า ฝรั่ง พ่อใหญ่วิลเลอร์เราก็ อันดี ที่อีหยังที่เราไปอยู่เมืองไทยเราก็จังว่า คนไทยน่ะโชคดีมีที่มีทางเป็นของเจ้าของสิเนาะ จั่งซี้นะ โอ้ยเมื่อยย่างบ่ออกห้อยแล้วพี่น้อง <laughs> <laughs> ยอมว่ายางบ่ออกข้อย้อนหยังเพราะว่า ย่างน้ำก่อนขี้ไถพี่น้อง <laughs> โอ้ย คลองอะไรนี่ มาสอดพี่พอดี มาสอดถนนหมองเก่าพี่พี่น้อง ปุนี้บอกว่าสิบ่ไปไกล โอ้ต้นอันนี้คือต้นแถวบ้านนอกเฮาดอกพี่น้องเนาะ นี่ ต้นหนังสือก็มีไหม ก็เอิ้นต้นเอียงบุโมโหเคยเห็นอยู่สมัยเป็นเด็กหน่อย โอ้ย วันนี้ คือจังหวะนั่นล่ะบัดเทื่อนี่มันทีมันกว้างมันบ่ วันนี้ก็สิมีกวางกวางที่มันเป็นกวางธรรมชาตินะที่บ่แม่นคนเลี้ยงนะพี่น้องเป็นกวางเป็นม้า จิ้งจอกนะพี่น้องม้าในม้าจิ้งจอกอะ ฟอกที่เขาเอิ้นน่ะหางยาวๆเล่มเละไอเป็นพวงตัวน้อยๆพี่น้อง ข้อยเคยเห็นหลายอยู่เด้ ทางเทือมันกะ I cannot walk fast ปะเทือนี่ อันมันข้ามถนนจังซี่ก็ถือรถส้นอิหยังจังซี่นะพี่น้อง เห็นอยู่เรื่อย <laughs> ว่า ฮะ โอเค ย่างบอกว่าเราเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มาสอดถนนทั้งปีจุดปุด เอาเขาทำไมเขาไม่เขียน walk path อะตรงนี้ มาสอดมอง หลุมศพมันพี่น้อง มองเพีย มาสอดอยู่พี่ ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ละพี่น้อง summer แล้วเด้นี่เดือนนี้เป็นเดือน summer แล้ว เริ่มต้น summer สวยงามอลามเหลือง หนาว หนาวเนาะแอนดี้ เออมื้อนี้หนาวเด้หนาวหนาว ต้นอหย่างนี่ นี่พาไปบัง ต้นสน โอ้ต้นสนพี่น้อง บ่ ต้นสนต้นสน What you want to get in? ซองท้องเถื่องเลยได้พ่อใหญ่ มันสภาพไปส่องมาไกลๆพี่น้อง สภาพไปส่อง store chemistry chemistry เนาะเบิ่งพี่น้อง กับเมียกับเมียเออ <laughs> เทกดหินพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ถนนฝั่งพุ่นกะสูงเอ้ยที่จะสูง กว่าถนน ถนนจะต่ำ อยู่นี่สังเกตเบิ่งถนนจะต่ำกว่าในบ้าน บ้านคนนี่จะสูงกว่าถนน เพราะว่าเขาสิเฮ็ดให้ถนนต่ำกว่าบ้านพี่น้อง หมองหันนะลงเป็นไอ้ฟาร์มใหญ่ๆหมองนี้ก็สิรวยเติบอะนะพี่น้องที่เขาก็สิหลายแฮง จังว่าเขาเฮ็ดแบบเป็นโรงงานใหญ่เลยหมายถึงว่าเป็นฟาร์มนะ มีหม่องเก็บของมีคือจังหม่องคนให้อยู่นำล่ะนะ คือจังบ้านคนบัดหนึ่ง หรือเขาให้พนักงานเขาอยู่ก็บ่จัก หม่องนี้นะ ที่แบบหลายแห่งพี่น้อง เลาะ พามาเลาะเบื่ออยู่บ่พี่น้อง ข้อยก็ เมื่อยหอบแหกๆถ้าเบิ่ง อาจจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งไกลๆเบิ่งพี่น้อง มันสูงอะนะมันสูงขึ้นไป ถนนก็สิต่ำกว่าสิเขาสิ ทั้งๆที่ เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะบ่ฮู้พี่น้อง มอเนาะฟาร์ม มอนะมอนะ เมอนะมอเนอะอีหยังนี่สักอย่าง <laughs> ของฝาก ของฝากกินที่พริก อิหยังล่ะ อ่า บ่ล่ะ บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บักใหญ่หนึ่งก็เฮ็ดกำแพงสูงเลย กำแพงสูงเลยทุกคน นี่เขามีผัก เขาเพาะต้นดอกไม้มาขายแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เขาขาย นะ ต้นผัก เนี่ยผักพี่น้อง ต้นดอกไม้ต้นผัก ต้นละปอนด์50เพิ่นพอพี่น้อง เห็นบ่ แล้วก็เอาเงินหยอดใส่ในหัน ซื้อผู้ใดจะซื้อก็เอาซื้อแล้วก็เอาเงินหยอดใส่ในหันนะ เจ๋งบ่ <laughs> บ่ต้องมานั่ง บ่ต้องมายืนขายจังซี่เนาะเขาก็สิ เอาของตั้งไว้แล้วก็เอากระปุกเงินใส่ไว้ เขียนราคาไว้แล้วก็ผู้ใดมาซื้อเขาก็เอาหยอดเงินใส่จังซี่นะพี่น้อง เขาว่าล้างโบสถ์ได้มั้ยนี่ <coughs> มือพี่น้องต้นเสาไฟ เป็นใหม่เลยนี่ เสาไฟเขาเจ้ามีแต่เป็นใหม่ ถ้าส่วนมาก
Well, maybe somebody run out of money, huh?
Possible. ลมเลื่อนนี่พ่อพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่แฮง ใหญ่มาก มาพี่น้อง สร้างด้วยอิฐเบิ่งภาพมาเบิ่งไกลๆมานี่ อิฐก้อนใหญ่ๆก้อนน้อยๆ <coughs> เขาเจ้าให้อยู่ติดก็ข่อยนี่พี่น้อง บ้านเขาเจ้าให้ติดบ้านก็ข่อย <coughs> จะทั้งผีว่าเป็นตาถือแดด เก่าแต่ เก่าเก่าเก่า บ้านเก่าแก่แห้งตาพี่ มันก็จะเอา ต้นไม้เป็นหัวพ่อพี่น้องหัวแบบหนา หนามาก หนามากมาย คือเงียบแต่ ไก่เกยกะสงสัยสิเขาโลกเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้ยินเสียง <laughs> 2 ทุ่มกว่า ถึงบ้านแล้วแล้ว Why is too quiet อันนี้
No cars on the road?
ฮะ
No cars on the road?
Yeah, too quiet.
Yeah.